คือผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะมองเห็นเป็นประการเดียวกัน น่าจะเดินตัวไหนรู้ไหมฮะ ตัวนี้สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช็อตเด็ดแต้มเซียนครับ วันนี้มาดูหมากในตำนานของเซียนรุ่นโบราณอย่างเซียนหนูทองครับ ที่ได้เล่นเอาไว้ในเว็บไซต์ไทยบีจีสมัยก่อนนะฮะหมากของเซียนหนูทองเนี่ยคือหมากฝ่ายสีขาว คุณคิดว่าหมากฝ่ายสีขาวเซียนหนูทองเนี่ยจะใช้วิธีการบุกยังไง คือผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะมองเห็นเป็นประการเดียวกัน น่าจะเดินตัวไหนรู้ไหมฮะ ตัวนี้ เม็ดตีโคนใช่ครับ ถูกต้องครับ อาจารย์หนูทองเนี่ยณตอนนั้นเนี่ย เขาก็เดินแบบนั้นครับ เม็ดตีโคนเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันทำให้โคนของหมากฝ่ายสีแดงมีปัญหา โคนของหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยถ้าถอยลงไปด้านล่างอาจจะ เสียทีเดินนะในเจ้าโคนที่จะต้องแบบว่าเดินขึ้นมาเมื่อกี้แล้วก็ต้องถอยกลับไปอีก แล้วก็ทำให้โคนเนี่ยขึ้นไม่ได้ เพราะงั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเห็นนะว่าถ้าโดนเม็ดตีโคนเนี่ยก็น่าจะเจอโคนปั๊มระหว่างม้ากับโคนตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งงองูสี่พอโดนโคนงองูสี่คุณผู้ชมคิดว่าอาจารย์หนูทองเขาจะเดินตัวอะไรต่อฮะคือถ้าเป็นเราทางบ้านเราอาจจะถอยม้าใช่ไหมเพราะเรารู้สึกว่าม้าแลกโคนเนี่ยมันไม่น่าคุ้มนะมันไม่น่า work นะฮะซึ่งในจังหวะแบบนี้ด้วยนะฝ่ายตรงข้ามเขามีม้า2ตัวลุมกินโต๊ะเราอยู่เพราะงั้นเนี่ยสงวนม้าเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ครับระดับเซียนนะยิ่งเป็นเซียนหนูทองแล้วด้วยเนี่ย นี่ครับนี่คือสิ่งที่เขาเดินครับนี่ครับมันต้องเดินอย่างนี้เซียนหนูทองฮะอย่างนี้เลยครับ เดินโคนแลกเบี้ยครับโอ้แม่เจ้าคุณพระโอ้พระเจ้าจอร์จเดินโคนแลกเบี้ยไปอย่างนี้เนี่ย โอ้ผมว่าอาการหนักเหมือนกันนะฮะคือเดี๋ยวเรามาดูเกมจริงกันดีกว่าเกมจริงเนี่ยเขาใช้โคนกินม้าก่อนเพราะเขารู้สึกว่าสีแดงรู้สึกว่าม้าเนี่ยมีปัญหาถ้าเกิดว่าเราไม่กินม้าใช่ไหมเราเอาเบี้ยไปกินเลยเนี่ยม้าจะไปตีรุกมันจะค่อนข้างจะวุ่นวายเดี๋ยวจะวุ่นวายละเพราะเม็ดกับขุนตรงนี้มีปัญหานะครับคือเราจะไปเดินโคนขุนติดอย่างนี้ไม่ได้โดนกินเม็ดลูกคาดกินเรืออีกนี่ฮะกินลูกคาดกินเรืออีกวุ่นวายไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วสีแดงเห็นแล้วว่ามันไม่ work ครับเลยตัดสินใจกินม้าไปก่อน ซึ่งหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูทองนะสิ่งที่เขาเดินต่อไปก็คือ เม็ดตีรุกโยนมายังโยนเข้าไปอีกครับ โยนให้กินเรื่อยๆครับโยนให้กินจนอิ่มจนหนำใจเลยฝ่ายสีแดงใช้เม็ดกินตอบครับและฝ่ายสีขาวนะ อาจารย์หนูทองใช้ในส่วนของเบี้ยไปกินหงายเป็นเบี้ยหงายครับถ้าเกิดว่าใช้ม้ากินเนี่ยอันนี้ก็จะเจอโคนกินรุก อาจจะโดนลุกจนได้นะครับ เนี่ยสมมุติใช้ม้ากินใช่ไหมอันนี้ก็โดนโคนกินรุกนะครับ ก็มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะโดน กินลุมกินโต๊ะสูงนะครับ คือถ้าถอยขุนหลบก็คงถอยได้แค่ตาเนี่ยฮะอาจจะโดนกินโคนซึ่ง late game ผมคิดว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ย รับรองว่าน่าจะชนะแน่นอนครับ ประเด็นก็คือว่าหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าอุ๊ยถ้าเราใช้ ม้ากินเบี้ยหงายเนี่ยมันไม่ work นะครับเขาเลยเดินขุนหลบพอเดินขุนหลบเสร็จเนี่ย สีขาวถอยโคนไล่ม้าครับ คือบอกให้รู้ไปเลยว่าเฮ้ยม้าสีแดงเนี่ยจะเอายังไง สีแดงเนี่ยเขาไม่เอายังไงกับม้าครับแต่เขารู้สึกว่าเรือเนี่ยเป็นปัญหาเขาเลยต่อเรือทิ้งก่อนพอเขาต่อเรือทิ้งเนี่ยหมากไฟสีขาวอาจารย์หนูทอง นี่โคนปั๊มลุกไปฮะโคนปั๊มลุก สีแดงขยับขุนหนีสีขาว เดินเบี้ยมาล็อกเรือ ห้ามเรือเนี่ยออกมาเล่นนะครับสีแดงพยายามหลบครับเพราะว่าเห็นแล้วว่าเดี๋ยวจะเอาเรือไปลุกได้ครับแต่สีขาวอาจารย์หนูทอง ก็ยังมาได้อยู่ดีโดยการนำเรือเนี่ยมาวางนะจับทั้งโคนจับทั้งเบี้ยนะครับ สีแดงขยับขุนหนีก็คือ ตำแหน่งนี้ก็คือจบเกมนะครับโดนสีขาวอาจารย์หนูทองกินลุกไป พอโดนกินลุกตำแหน่งนี้เสร็จเนี่ยถามว่าโดนลุกจนไหมคิดว่าน่าจะโดนลุกจนนะเพราะว่าถ้าหลบมาตำแหน่ง ยอหญิง8เนี่ยอันนี้ก็ง่ายๆครับใช้เรือกด ก็ได้ อันนี้ก็คือเดินง่ายๆเลย หรือจะเดินตัวไหนดีอะเดิน เรือขึ้นไปได้ไหมผมว่าก็น่าจะได้นะแต่อาจจะยังไม่โดนลุกจนนะ ถ้าใช้เรือกด เขากิน อันนี้กินลุกนะใช้เรือปิด อาจจะโคนปั๊ม ก็ไปได้อยู่นะผมว่ารูปเกมยังไปได้อยู่แต่ว่าเป็นต่อทั้งนั้นนะฮะหรือผมมองแต้มลุกจนอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยกัน นี่ก็คงกิน ผมมองแบบสดๆเลยนะกินโคน ไม่น่าไหวสีแดงนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคนคลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Crossword A-Mat หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ chessgo.com ได้นะครับ